เปิดใจผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครหลังรักษาป่วยโควิดนอนวิกฤต 42 วัน สืบเนื่องจากนายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราชจากอาการติดเชื้อโควิด-19 ตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมาโดยทางแพทย์ก็ได้อัปเดตอาการผู้ว่าราชการจังหวัดมาโดยตลอด แม้ว่าบางครั้งจะเจอวิกฤตต้องใส่ท่อช่วยหายใจบ้างและอาการดีขึ้นตามลำดับ ล่าสุดวันนี้ 19 มีนาคม 2564 นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร รักษาหายได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วโดยมีศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลม.มหิดลเป็นประธานแถลงข่าวโดยนายวีรศักดิ์ได้เดินจากรถกอล์ฟมาที่ห้องประชุมด้วยตนเอง ซึ่งมีลูกสาวและแพทย์ช่วยพยุงและร่วมนั่งการแถลงข่าวด้วย นายวีรศักดิ์เปิดเผยว่าต้องขอบคุณกำลังใจที่ทุกคนมอบให้บางท่านอาจจะเห็นว่าผมเดินไม่แข็งแรงนัก บางครั้งมีลูกสาวคุณหมอดูแลแต่เมื่อวันก่อนแย่กว่านี้อีกตอนที่รู้สึกตัวแขนขารู้สึกไม่ใช่ของเรา นั่งข้างเตียงก็เหนื่อยมากเลยวันนี้ที่เดินมาแถลงข่าวได้ก็ถือว่าดีกว่าที่เป็นมาก่อนหน้าอย่างมาก ผมอยู่ที่ศิริราช 82 วันเป็นช่วงเวลาที่ไม่รู้ตัวเลย 42 วันลองคิดเอาว่าคนที่ไม่รู้สึกตัวเลย 42 วัน สามารถพูดคุยกับทุกคนได้ผมเองอย่างแปลกใจว่าเราเดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรขอบคุณศิริราช ที่ดูแลอย่างดีนับเป็นความอนุเคราะห์ของศิริราชที่ดูแลคนไข้ที่อาการแย่ และนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงรับเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์นายวีรศักดิ์กล่าว นายวีรศักดิ์กล่าวว่าเคยพูดกับผู้ร่วมงานว่าเราทำงานมากไปที่นู้นที่นี่คิดว่าไปตรวจคงเจอแน่ๆแต่คิดว่าถ้าเจอก็คง10 วันก็หายตอนนั้นไปหาที่สร้างโรงพยาบาล สนามไปที่ไหนก็สร้างไม่ได้จึงคิดว่าจะสร้างที่หน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อความไม่ประมาท จึงไปตรวจหาเชื้อก่อนเพื่อความไม่ประมาทและก็เจอจริงๆโดยคิดว่าแค่10 วันก็หาย แต่รุนแรงมากกว่าที่เราคิดและประเมินไว้ ความรุนแรงของโควิดไม่เลือกที่รักมักที่ชังสามารถเกิดความรุนแรงขึ้นได้ไม่น่าเชื่อว่า คนที่ไม่รู้สึกตัวเลย 42 วันจะมีชีวิตอยู่ได้ขอบคุณศิริราชขอบคุณกำลังใจจากทั้งประเทศ ประชาชนสมุทรสาครและอีกหลายจังหวัดที่ผมเคยทำงานขอบคุณแพทย์พยาบาลที่ดูแลเป็นอย่างดี ทำให้กลับมาเดินได้อีกครั้งแม้ยังไม่แข็งแรงแต่ก็ดีกว่าตอนฟื้นมาที่ไม่รู้สึกถึงแขนขา พูดไม่ได้และคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะถูกนำไปใช้ประโยชน์ได้บ้างและรู้ว่าคนเราต้องทำทันที เราไม่รู้ตัวว่าจะตายวันไหน นายวีรศักดิ์กล่าว เมื่อถามถึงเรื่องการกลับไปทำงาน ผู้ว่าเปิดเผยว่า จะพักฟื้นก่อนแต่จะกลับไปทำงานตามกำลังที่ทำไหวแต่จะกลับไปที่สมุทรสาครแน่นอน ศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิพัฒน์เจนกุลหัวหน้าสาขาวิชาระบบการหายใจและวัณโรค ภาควิชาอายุรศาสตร์ เปิดเผยว่าเวลารวมใน ICU คือ 34 วันหลังผ่านช่วงวิกฤตจะฟื้นตัวได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับตัวคนไข้ ซึ่งท่านผู้ว่ามีความมุ่งมั่นที่จะฟื้นตัวความสำเร็จเกิดจากหลายๆส่วน ดร.นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลม.มหิดลกล่าวว่าหลังท่านผู้ว่าติดเชื้อเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของเอ็กซเรย์ปอด ทุกการรักษาจะถูกถอดบทเรียนซึ่งหลังจากนั้นมีการให้ยาต้านไวรัสอย่างรวดเร็ว โดยไม่มีเหตุบังเอิญแต่เป็นการประสานงานกันโดยผู้ว่า เป็นผู้ที่ใช้เครื่องช่วยหายใจนานที่สุดของผู้ป่วยศิริราชคือ 42 วันส่วนสำคัญที่ทำให้มีกำลังใจคือ เสียงคุณชุติพรที่ทำให้รู้สึกว่าท่านต้องกลับสมุทรสาครให้ได้โดยเมื่อท่านผู้ว่า รู้สึกตัวดีก็ได้รายงานสถานการณ์สมุทรสาครซึ่งเชื่อว่าคนสมุทรสาครได้รอฟังข่าวและได้เห็นท่านผู้ว่า อยากให้ความร่วมมือกับจังหวัดผู้ว่าจะได้ไม่ต้องเป็นห่วง สำหรับการทำงานอยากขอไม่ให้ลงพื้นที่ก่อนเพราะร่างกายยังอ่อนแออยู่ ส่วนคนที่จะมาเยี่ยมก็ขอให้อยู่ห่างๆเพราะไม่รู้ว่าใครมีเชื้ออะไรหรือไม่ การที่ติดเชื้อซ้ำจะทำให้มีความเสี่ยงได้คนที่เข้าพบทุกคนขอให้ใส่หน้ากากถ้าไม่จำเป็นขอให้หลีกเลี่ยง จนกว่าภูมิคุ้มกันจะกลับมาใกล้ปกติมากๆดร.นายแพทย์ประสิทธิ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวท็อปนิวมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อจะได้ทราบถึงการอัปเดตคลิปใหม่ๆของทางช่องของเราและเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ